ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า Let's go ครับผม
เอาเลยครับผมคุณผู้ชมครับ
อี พี นี้เนี่ยเราจะพาแฟนไปทำนะครับผมเซเบอร์นั่นเองก็จะไปตีแชงคูดนะครับบอกเลยว่า อี พี นี้เนี่ยสนุกมากๆใครอยากผมเปย์นะครับผมผลปีศาจให้แฟนผมแล้วก็โน้ตบุ๊กใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะด้วยขอนะจริงๆเลย ห้าพัน ไลค์ขึ้นไปนะคุณผู้ชมก็จะทำ อี พี มาเรื่อยๆเอาง่ายคือไม่ต้องถึงก็ได้ครับ สองพัน ไลค์ก็ขอบคุณมากแล้วนะครับผมก็ทำเรื่อยๆนะครับโอเคผมจะทำให้มันดีละคลิปที่แล้วแม่งดราม่าจริงนะครับแฟนผมร้องไห้จริงจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปฟังในคลิปนี้ let's go รับอันแรกเลยรับอันแรกเฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอเห็นอะไรไหมเฮ้ย
อะไร อ๋อเห็นแล้วแสงอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แสงเดี๋ยวคุณคุณลองดูดูดีๆเดี๋ยวมันจะมีคนมามารับ <laughs> คุณลองดูพลังงั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาแฟนมาฟาร์มกูต้องมาเจออะไรเนี่ย
ฮัลโหลเนี่ยเห็นไหมเขาเดินบนเส้นได้ได้ด้วยเนี่ยเก่งบัลล่ะ
ไหนวะ
พัฒนาขึ้นเยอะมากเลยเนี่ย
เฮ้ย
อยู่เกาะที่มันหนึ่งหนึ่งอ่ะเธอมาดิ
อ๋อนี่เหรอกอดเดิมนี่ว่าเฮ้ยคุณยังอยู่กอดเดิมอีกเหรอทำไมคุณกระจอกขนาดนี้ไหนเฮ้ย
ไม่รู้
อยู่บนเส้นได้เหรอ
มีคนมา save ให้ไงใช่
เย้ชีวิตเหมือนเหมือนเหมือนเนี่ยเนาะ
ดูดิดูดิดูดิ
ไงครับเดินมาดิ
เอ้ยเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใครวะใครวะใครวะมานี่มานี่เธอจะมาทำอะไรเนี่ยวัน
ฮะ
จะมาทำอะไรวันเนี้ย
วันนี้จะมาสอนเด็กน้อยฟาร์มครับไม่ใช่ครับสอนเด็กน้อยฟาร์มครับผมไงต่อครับ
ทำไมไม่เปิดคลิปอ่ะ
เอาเปิดเปิดเลยเหรอ
อ่ะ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 เปิด
โอเคครับเอาละครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผมคิงนอนแล้วก็
แล้วก็ใครดีเอ่ย
อ่าคลิกผมเองนะครับก็คลิปที่แล้วที่เขาร้องไห้ก็นั่นแหละครับผมก็พี่แบบมีกิ๊กอะเอาง่ายคนดูเขาเลยร้องไห้ใช่ไหมที่รักพูดไป
อ้าวเหรอ ดูนิสัยเขาดีเธอ
นิสัยใคร
แบบนิสัยเธออะ
อ๋อทำไม
ทำไมทำแบบนี้ไม่หรอกค่ะคิงนอนคิงนอนมันแกล้งเรา
เอาง่ายคน อ่าแกคือเอาง่ายด่าอ่ะคุณอ่ะคนคนดูอาจจะไม่รู้นะ
คนเถื่อนคนเถื่อน
คือผมด่าเขาจริงๆนะครับก็คือมันเอาง่ายเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยเนาะอืมนั่นแหละก็เลยแบบร้องไห้อะไรเงี้ยร้องไห้จริงนะคลิปนั้นนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแฟนผมฟาร์มเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะไปเอาดาบแชงคูดด้วยนะที่รักเออ
ใช่ค่ะ ได้เหรอเราต้องฟาร์มเยอะเลยนะเนี่ย
มันมันมันได้เลยแต่ตอนเนี้ยแต่คุณต้องฟาร์มก่อนคุณเวลเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ยคุณเวลเท่าไหร่
อ๋อโอเค สองร้อยสามสิบสอง
โอ้โหคุณต้องฟาร์มตัวนี้แหละยาวๆเลยเอาล่ะคุณผู้ชมป่ะเดี๋ยวเราก่อนเอานี้ดีกว่าก่อนจะไปรับชมคลิปเอาล่ะคุณผู้ชมก่อนจะไปดูคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยถ้าเกิดถึง ห้าพัน ไลค์เราจะไปซื้อคอมให้แฟนผมในเดือนหน้านะครับกดไลค์กันมาเยอะๆกดดูเยอะๆนะฮะนั่นเองนะครับก็เอาง่ายถ้าเกิดคนดูชอบผมก็อาจจะซื้อคอมให้แฟนจริงๆนะครับคอมแฟนผมเนี่ยเล่นในโทรศัพท์นะครับตอนนี้ก็นั่นแหละคุณผู้ชมใครรู้ก็ตามนั้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันดีกว่าเด็กๆลุยเลย
จริงเหรอ
เอาละที่รักมารับ quest เลย quest แรกเลยนะที่รักหูแฟนผมไม่เคยแบบฟาร์มเองเลยต้องรอผมมา
ดีฟาร์มดีเธอไม่รู้ว่ะเธอไม่รู้ว่ะเอา
อ๋อหรอฟาร์มดีฟาร์มดีแต่
ฝีมือพัฒนาแค่ไหนละเออเนี่ยแปลงร่างเห็นไหมเนี่ยแปลงร่าง <laughs> แปลงร่าง
เออเออเอาดิ เย้ แปลงร่างคุณแบบ
<laughs> เธอตีลงให้เขาด้วยดิ
เออก็นี่ครับทำอยู่ทำอยู่ใจเย็นดิ
อุ้ยอุ้ย แหลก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 โทรศัพท์ค้าง
เย้โทรศัพท์ค้างเย้เย้นี่นี่นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ครับพี่รักตัวนี้ครับเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนก็มากูอย่างชอบ
<laughs> เธออ้วนเหรอ
เดี๋ยวคนดูด่าเอ้ย ally กันก่อนดิเดี๋ยวผมไปตีคุณคุณก็ร้องงึ้งงึ้งอีกอ่ะเออเอาเอา
อะไรนะพูดใหม่ดิ
ally ดี ally ดี ally ดีครับ ally ผมยังคุณอ่ะ
อ้าวอ้าว
อืมนี่รู้จัก ally แล้วเว้ยหลังจากไม่รู้นานนะครับคุณผู้ชมครับโอเคเขา ally ผมละตีดีตีเลยตีเลยตีเลยก็เดี๋ยวรับ
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย
quest เสร็จแล้วก็นั่นนะคุณอย่าลืมไปรับ quest ด้วยนะเวลขึ้นแล้วอย่าลืมไปรับ quest ด้วยไม่งั้นมันเสียเวลาเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะฟาร์มกับแฟนตรงนี้เนี่ยถึงประมาณไปอีกเวลเนาะ
แล้วไปละ สองร้อยสี่สิบห้าค่ะ
อ้าวก็คือไปอีกเวลหนึ่ง
แล้วก็สามร้อยก็ไปอีกค่ะ
อ่าโอเคนั่นแหละเย้ให้แฟนผมมันเซียนเว้ยเฮ้ยมันเซียนเกินไปหรือเปล่า
<laughs>
โอเคครับก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับใครชอบนะครับคลิปแบบเอ้ยพาแฟนมาเล่นอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเด็กๆก็ผมเห็นหลายคนนะครับอยากดูอยากดูก็ได้นะครับน้องๆครับคือพี่ทำให้หนูๆอยู่แล้วครับน้องๆทุกคนโอเคชิวๆครับผมนี่ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาแฟนผมฟาร์มก่อนเสร็จปุ๊บเราจะค่อยๆไปตีกับแชงคูเนี่ยนะครับเพราะว่าแชงคูนะผมคิดว่าแฟนผมไม่น่าไหวเธอมั้งน่าจะไหวไหวแหละไหวมันมันไหวแล้วเว้ยที่รักมันไหวมันไหวเพราะว่าเวลเราอันนี้ก็สุดแล้วแต่ว่าอยากให้แฟนเวลเยอะก่อนนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวเราฟาร์มก่อนดีกว่าเนาะที่รักเนาะ
ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว ได้ ใช่ค่ะฟาร์มไปก่อนเรื่อย
โอเคครับ เอาล่ะคนดูครับวันจริงๆอ่ะวันเนี้ย
ๆเพลงนี้ก็บิ้วจัง
อันนี้คือเขาไม่ได้ยินเสียงผมนะคือผมอ่ะ
กีตาร์
คือผมอ่ะจะยังไงอ่ะคือผมจะเปย์ให้เขาเว้ยผลปีศาจนะผมจะเปย์ผลอะไรดีว่าผมลองคิดดูคิดดูไปคิดดูมาคือวันนี้ผมแม่งรวยมากเว้ยเดี๋ยวผมจะเปย์คูณสองให้เขาก่อนละกันนะเอ่อ
เบสกีตาร์หนึ่ง แซบไอ้อ้วนดักแซบ
ไอ้อ้วนหนักแสบโอ้โหมันด่ากูไอ้อ้วนหนักแสบเกินไปหรือเปล่าเอาสิบสองชั่วโมงเลยเนาะผมจะเปย์ให้แฟนผมนะครับโอเคเอ้ยหรือว่าเปย์ไปยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย
โอ้ quest หมดแล้วโอ้คือคือ
น่าจะคุ้มกว่า
quest หมดแล้ว
โอเคคือแฟนผมไม่รู้นะตอนเนี้ยอ่ะผมเปย์เลยนะครับอันนี้ก็บ่นเลยว่าอ่ะเรียบร้อยซื้อให้ละ
คองซวง <laughs> อ้น อ้น
ว่าไงครับที่รักมีอะไรขึ้นปะเนี่ยที่รักตรงหน้าจอคุณอ่ะ
ไม่มีนะ
อ๋ออ๋อใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูซื้อให้ผิดคนหรือเปล่าเนี่ย
มีแต่ quest อ้าวอ้าวอ้าวไม่ได้นะหลายคนเกินอ้นใจเกเรอะ
ไม่มันมีคน <laughs> อะไรใจเกเรไม่ได้ใจเกเรครับเฮ้ยแป๊บนึงคุณไม่เห็นอะไรขึ้นเลยเหรอมันมีคูณสองขึ้นไหมคุณลองดูดิมียี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมหรือยี่สิบห้าชั่วโมงยี่สิบหกชั่วโมงเลยเอ้าคุณไม่ดูล่ะคุณดูไม่เป็นเหรอฮะที่รักเอาก็ตรงที่เราบอกไงที่มันเป็นสีม่วงๆอ่ะตรงเวลอ่ะเห็นไหมมันมีเลขอะไรขึ้นขึ้นมาไอ้คูณสองอ่ะมี
<laughs> ดูตรงไหน อ๋อ อ่าอ่ามีคูณสอง
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่กี่กี่นาทีกี่ชั่วโมง
ยี่สิบสามห้าสิบเก้า
ฮะกูซื้อผิดคนปะเนี่ยใช่เหรอ
มันมันมันยี่สิบสามยี่สิบสามชั่วโมงไหมแล้วก็ห้าสิบเก้านาทีไหม
อ่าใช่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 
อืมอืม
ใช่ใช่โอเคยี่สิบสามชั่วโมงครับ
แล้วก็
ผมเป๊คุณเยอะเนี่ยหนึ่งพันกว่า Robux เลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ครับใช่ครับโอ้ยขอบมากเลยเหรออืมโอเคครับผมโอเคครับวันนี้ผมขอรอก่อนละกันนะอ่ะคุณคุณตีเลยครับอ่ะนี่ตีไปเลยเอาละก็นี่นะครับคุณผู้ชมนี่เรียบร้อยเวลขึ้นยังเนี่ยเวลขึ้นเอาไปรับเลยเหมือนเดิม
ขอบคุณมากค่ะ <laughs> สองร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
เรื่อยๆเลยเรื่อยๆยาวๆไปวันนี้ยาวๆครับคุณผู้ชมมาเดทกับแฟนอะเหมือนเดทเลยเนาะที่รักเนาะเหมือนเหมือนเดทเดทแรกของเราเลยไหมเนี่ย
เหมือนดิ
ใช่เหรอแต่แต่เธอก็คือวันวันแรกของเราทุกวันเลยนะเวลาตื่นมาเธอเธอคือวันแรกที่เราคิดถึงเฮ้ยคนแรกที่เราคิดถึงเลยอะ
<laughs> วันแรก
กูงงอะไรวะ
ลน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 
คือช่วงนี้ผม ลนมากเลยอะครับคือมีกิ๊กเยอะมากจนแบบผมงงอะครับอะ
<laughs> อ่ะไม่ใช่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ใช่หรอ ที่รักอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ behind you อ่ะข้างหลังเธออ่ะ
เยสบีไฮอยู่บ้านอะไรนะครับไหนวะ
ข้างหลังเธอ behind อ่ะ behind
อ๋ออ๋อโอเคครับผม รับแหละขอจุ๊บหน่อยได้ไหมเออไม่ใช่เด็กดูเยอะเอ้ย
ทำไมเธอเดิน
หน้าเธอเป็นอะไรอะสีเหลืองมาแต่ไกล
ได้
เฮ้ยจริงๆนะเนี่ยหน้าสีเหลืองนะเนี่ยคุณเป็นนะเปล่าแต่
อ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะไม่โอ๊ต
โอเคครับมานี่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 ครับผมก็ตอนนี้แฟนผมฟาร์มเลเวลถึงเลเวลสามร้อยแล้วใช่ไหมที่รัก
ค่ะ
เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับผมจะไปเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นเกาะนู่นครับแต่ก่อนจะไปเกาะไอ้ลาวานะครับเออเกาะแมกมาแหละเราจะไปเที่ยวเกาะคุกก่อนโอเคไหมที่รักอ่าโอเคเราไปถล่มก่อนละกันที่เกาะคุกแล้วเดี๋ยวเราจะไปนู่นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมจะไม่ให้แฟนผมฟาร์มเทื่อนนะครับจะมาทำเซเบอร์นั่นเองนะครับผมดาบที่ค่อนข้างจะกระจอกอยู่นะแต่ว่าที่รักแล้วแต่ที่รักเลยที่รักอยากจะฟาร์มก็ได้แล้วแต่ที่รักเลยนะอืมอันนี้เราไม่ว่าแต่ว่าโยรูก็แรงนะครับ
ได้เลย
<laughs> แต่ก็แนะนำเนาะก็ไปฟาร์มดาบใหม่บ้างดาบเก่าอาจจะเบื่อๆแล้วนะครับผมใช่ไหมเบื่อไหมเบื่อไหมเนี่ย
เบื่ออยู่ค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรได้อยู่
โอเคเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมใช้เซเบอร์แล้วกันนะเอาละครับเดี๋ยวเรามาเกาะคุกนี่นี่ใกล้ๆถึงแล้วที่รักโอ้ที่รักเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่รักที่มาเนี่ยใช่ปะครั้งแรกเลย
ใช่น่ากลัวมากเลย
น่ากลัวเลยอันนี้จะไม่มี save นะอันนี้คุณจะไม่มี
ไม่ก็ไม่
save นะคือคุณตายตายเลยนะคุณคุณรู้ปะเนี่ยใช่
จริง โอ้โห
ใช่ใช่ใช่อ่ะคุณรับ quest นี้ก่อน quest แรกตัวนี้ quest แรกหรือว่าคุณคุณรับอันสุดท้ายเลยก็ได้นี่เอออันคุณรับอันสุดท้ายเลยก็ได้แล้วแต่คุณอ่ะคุณจะรับอันแรกก็ได้อ่ะอันแรกก่อนไป
รับแล้วค่ะ อันแรก
อ่ะคุณรับอันแรกใช่ไหม
อือฮึหนึ่งตัว
โอเคอันนี้ตัวนี้เลยอ่ะคุณคุณมาตีตัวนี้คุณมาตีตัวนี้เลยเนี่ยเนี่ยแปลงร่างมาตีเลยมันกระจอกมันมันกระจอกแปลงร่างอ่ะแล้วก็เปิดอาคิตีตัวนี้ตีตัวนี้อ่ะตัวตีตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปรับ
เธออุ้ย
quest เปิดอาคิยัง
เปิดแล้ว
เปิดด้วยอ่ะแล้วก็ตีอ่านี่นี่นี่เอาเลยเอาเลยเลยเรียบร้อยเสร็จไปรับอีก quest หนึ่งไปรับอีก quest หนึ่งอย่าเพิ่งไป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 รับอีก quest หนึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงด้วยนะโอเคอ่ะ
แดดกระโดด
อ่ะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันหนึ่งเลยใช้แล้วโอ้โหที่รักวันนี้ที่รักเก่งว่ะสองสองที่สองเชฟมันอะไรเนี่ยเออนั่นแหละเอาเลยอ่านั่นแหละตีตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ
ไหนอัน โอเค ล่าง
ปึ๊บแปลงร่างแปลงร่างเลยฉลาดฟันเหมือนเดิม นี่เฮ้ยเธอเธอเริ่มเซียนแล้วเนี่ยสวยอีกอันหนึ่งเลยเอาอันหนึ่งเลยเฮ้ยมีเหมือนมีของ
โอเค
drop ให้เธอปะมีของ drop ขึ้นมาไหมลองใส่ดูมีไหมมีหรือเปล่าอืมถ้าไม่
ไม่มี
เอาไม่มีใช่ไหมโอเคปะรับอีกอันหนึ่งรับอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะซื้อคูณสองให้แฟนผมด้วยคูณสอง drop
เออเออ
วันนี้วันนี้เราเราเปย์เธอหนักนะอ่ะเปย์ game pass ให้แฟนมันหมดเลยแล้วกันพูดเล่นก็เปย์เลยอ่ะเออคุณผู้ชมคือเปย์ครับโทษที
เฮ้ย
วันนี้จริงจะซื้อผลปีศาจให้เธอนะกจะเซอร์ไพรส์แล้วแต่คนดูเนาะคนดูอยากให้ซื้ออะไรคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับอยากให้ซื้อผลอะไรนะครับโอเครับอันสุดท้ายที่รักอันสุดท้ายใช่ใช่ใช่อ่าโอเคไปมาเดี๋ยวเราไปข้างในนั้นอ่านี่นี่นี่มันเป็นนี่
อันนี้
The Flamingo เธอรู้จักไหม The Flamingo น่าจะรู้จักมั้งเพราะเธอก็ดูเนี่ยเอาเลยตีเลยตีเลยเข้ามาตีเอ้ยเข้าไม่ได้อ่ะเข้าไม่ได้เออเฮ้ยไงตีเลยตีเลยเออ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 เอาดิเอาไม่ตีอ่ะเออเออเออนั่นแหละสุดยอดสุดยอดสุดยอดนั่นแหละตีตีผมอันนี้คุณตีละหุ้ยเปรียวเยอะปะมีของ
จาก
drop ไหมมีของ drop ให้เธอไหมมีไหมลองลองจับจับดูดิลองจับแถวๆนั้นมีไหมตรง
อืม
ลองลองกดกดดูลองกดใช้ดูมีไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่มีเลย
โอเค น่าจะไม่มีป่ะโอเคป้าที่รักขึ้นมาเลยออกมาออกมาเดี๋ยวแฟนผมจะทำ YouTube ด้วยนะครับก็เดี๋ยวท่านผู้ชมชอบนะครับผมแฟนผมแบบเอออยากให้พี่แบบแฟนพี่อัดคลิปบ้างอะไรเงี้ยได้นะครับเดี๋ยวผมทำแน่นอนไม่ต้องห่วงโอเคขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวเราจะไปเกาะอาอาคาอิตุนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำเซเบอร์เลยที่รักขึ้นมาเลยครับไปลุยเลย
เอ๊ะคนเวลสูงแค่ไหนก็ skill การขึ้นเรือก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> ต้องรอหน่อยนิดหน่อยอ่ะเออนั่นแหละคุณผู้ชม
อันนี้นะคะผ่านไปสองวันสองคืนแล้วในเกมนะคะ KINGNOND ก็ยังไม่มาสักทีค่ะ
โอ้โห เมื่อกี้คือผมไปอาบน้ำมาใช่ไหมคุณ
<laughs> ใช่
ผมไปอาบน้ำแล้วทิ้งแฟนผมฟาร์มคนเดียวนะครับ <laughs> แต่แฟนผมก็ฟาร์มได้อะไรนะ
ไม่อาบน้ำคุณคุณโทรศัพท์นานมากเขารู้ดี
อ๋อคุณเล่น อ๋อ โอเคครับ คุณก็น่าจะรู้นะเวลาผู้ชายเข้าไปในห้องน้ำเราจะทำอะไรเฮ้ยคุณเล่นคุณเล่น
เขาก็อาบน้ำเธอ
<laughs> ก็ใช่ไง
บ้ากาม
ก็ใช่ไง โอ้โหหิวหิวหิวอะ
เด็กๆดูคนบ้ากาม
มา มันนี่ครับ อ่า บอกว่ากาม ไม่ใช่นะครับคุณ
<laughs>
คุณพูดมั่วนะโอเคคุณ save ก่อนตรงนี้โอเคที่รัก save เลยหรือว่าคุณอยากอยากลองไหมอยากลองดีไหมถ้าอยากลองดีก็ลองมานี่เวลาคุณจะจะมาเล่นคนเดียวก็ได้คุณเข้ามาตรงนี้แล้วคุณก็นี่รับ
ไม่
quest ตรงนี้เลยรับ quest ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวคุณคุณไปรับก่อนเลยลอง
อุ้ย
ลองตายรับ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 เป็นอันแรกเลยรับอันแรกเลยรับอันแรกเฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอเห็นอะไรไหมเฮ้ย
อะไร อ๋อเห็นแล้วแสงอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แสงเดี๋ยวคุณคุณลองดูดูดีๆเดี๋ยวมันจะมีคนมามารับ <laughs> คุณลองดูพลังงั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาแฟนมาฟาร์มกูต้องมาเจออะไรเนี่ยเดี๋ยวคุณดูดูคุณดูมันจะมีตัวอะไรสักอย่างมาตรงเนี้ยเดี๋ยวคุณดูไม่แก้คุณไม่เห็นเหรอเหมือนผีปอบอ่ะ
อุ้ยเธอน่ากลัว
มันเป็นโคนมันเปิดโป เดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณคุณลองดูตรงนี้คุณอย่าเพิ่งไปไหนดิตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมาแล้วเดี๋ยวดูไว้เดี๋ยวมันฟาร์มเสร็จเดี๋ยวมันจะมาแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเฮ้ยแม่งโคตรน่ากลัวผมนึกว่าแม่งอะไรวะแม่งลอยมาโอ้โหเอ้ยคุณลองรับ
อุ้ย
quest หนึ่งอันก่อนก็ได้รับ
ผี
quest แรกแรกเลย
รับแล้วเก้าตัวใช่ไหม
รับไปใช่ไหมอ่ะเก้าตัวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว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 ฟาเดี๋ยวเราฟาร์มรอก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวคุณจะเห็นอ่ะสักคนหนึ่งอ่ะมันจะเหมือนคนอ่ะพุ่งมาไกลเนี่ย
เธอน่ากลัว
เมื่อกี้เธอเธอไม่ได้สังเกตเหรอเมื่อกี้เธอไม่สังเกตเหรอนี่นี่มานี่
เปิดโปร ไม่ได้ดูหนังแบบรับ quest อยู่ไง
อ๋อเรา quest อยู่ใช่ไหมอ่าโอเคมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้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 นี่แหละนี่มันมาแล้วเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้วเธอดูเธอดูดูเธอได้เสียงมันนี่เธอมันมาแล้วเออไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ยคนน่ากลัวกูเจออะไรดีอ่ะโอ้โห เปิดโปรกันเหรอแต่ว่าเราก็เชื่อมั่นในที่รักนะที่รักไม่ได้เปิดโปรแฟนผมไม่ได้เปิดโปรนะคุณผู้ชมก็ฝ่ามือด้วยเล่นโทรศัพท์ด้วยใช่ไหมที่รัก
ใช่ทุกคนเพิ่ง
คือโคตรสงสารนะคุณผู้ชมคือแบบผมก็เลยอยากเอออยากถ้าได้คอมก็ดีนะเพราะว่าหนึ่งเลยครับเราไม่ต้องมา control เกี่ยวกับกดโทรศัพท์กดนั่นกดนี่มันยากโทรศัพท์อ่ะมันสำหรับคนอาจจะแบบบางคนก็อาจจะถนัดในโทรศัพท์ก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าในคอมอ่ะมันสบายกว่าครับจับคีย์บอร์ดก็จับเมาส์อย่างเงี้ยมันง่ายกว่าครับก็เลยแบบเอออยากซื้อโน้ตบุ๊กให้แฟนนะครับเดี๋ยวก็คนดู
แบบ กดชุด
อ่าใช่คือถ้าเกิดคนดูอยากจะดูแฟนผมเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กันมาเยอะๆเลยนะครับอ่ะเรียบร้อยใช่ไหมคุณฮะที่รักเรียบร้อยใช่ปะ
เออ เออ
ลนลนลนโอเคครับผมเรียบร้อยใช่ปะไม่ต้องเอาแล้วไม่ต้องรับแล้วไม่ต้องรับแล้วโอเคครับคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไปทำเซเบอร์กันดีกว่าครับคุณผู้ชม
เรียบร้อย
quest ในวันนี้มาขึ้นมาเลยครับอืมนั่นแหละ
เอ้ย
เดี๋ยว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 ยังไม่ขึ้นกันเออขึ้นมาครับมาแล้วครับเจ้าหญิงปัญญาอ่อนอุ้ยโทษทีครับ
เธอ
เอาละครับที่รักถึงแล้วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยอ่านั่นแหละเดินมาเดินมาคุณต้องกดปุ่มนะอันเนี้ยคุณรู้ป่ะเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวนี้ก่อนให้ปุ่มเป็นสีเขียวนะเธอตามเรามากระโดดขึ้นมาตรงนี้หนึ่งจุดกระโดดขึ้นมาก่อนอ่าหนึ่งกดแล้วใช่ไหมสีเขียวยังเหยียบนี่แหละอ่าเขียวนั่นแหละเหยียบแล้วมามามานี่ตรงนี้หนึ่งครับตามมานะตามมานะในนี้ปะเออไม่ใช่หลังนี้ปะเออนี่
อือฮึ สีเขียวแล้ว เออเออ
ตามเรามาตามมานะนี่นี่เลยหลังนี่หลังนี่เออเนี่ยกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปแปะนี่นะสีเขียวยัง
มา เขียวแล้ว
เขียวแล้วโอเคมานี่ปึ๊บแถวนี้อีกหนึ่งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะแถวนี้อีกหนึ่งปะ
<laughs>
กูจำไม่ได้รู้หรือนะ
เพื่อเราบอกอะไรเนี่ย
ใช่แบบวะน่าน่าจะหมดแล้วแหละน่าจะหมดแล้วหรือเปล่ามันจะมีหนึ่งจุดนะอืมอ่ะนี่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 ไงเธอเธอแปะยังตรงเนี้ย
อยู่ไหนอะต้นไม้ ดู อย่าง
อ่ะแปะยังไปเลยอ่าโอเคน่าจะหมดแล้วนะตรงนี้ปะเดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งเลยก็คือเป็นฝั่งนี้อ่าโอเคแป๊บหนึ่งนะต้องดูก่อนเพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้นะคุณผู้ชมเออเออต้องรอแฟนหน่อย
โอเค
<laughs> ผมรีบจริงๆอ่ะตรงนี้ครับหนึ่งนี่เห็นไหมกระโดดเลยสีเขียวนะใช่ไหมต้องสีเขียวนะโอเคเดินมาเดินไม่ใช่ตรงเอ่อตรงไหนตอนเนี้ยคุณผู้ชมโอ้นี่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 ไงเจอละเจอละเท่านี้แหละ
เขียวแล้ว โอเค
อืมน่าจะหมดแล้วมั้งคุณลองขึ้นมาดิหมดแล้วหรือเปล่าน่าจะหมดแล้วแหละอ่ะคุณลองขึ้นมาตรงนี้ถ้ามันมีหลุมก็น่าจะเข้าได้แล้วแหละอ่ะตรงนี้
อืม
นี่ลงมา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 ข้างล่างมีแล้วหรอไม่ใช่ตรงนี้หลุมเนี่ยเห็นไหมเห็นหลุมไหม
มีแล้ว ฮะมี
ลงดิลองลงเออนั่นแหละลงไปอ่ะ
เอ้ยลงยังไงเนี่ยโอเคได้แล้ว
เออนั่นแหละ คุณไปเอาของมาจะมีของข้างล่างใช่ไหมคบเพลิงปะใช่ปะคบเพลิงใช่ปะ
อ่า ใช่
อ่ะคุณจับคบเพลิงมาแล้วขึ้นมาเลย
จับยังไงอะเธอ
มันมันจะอยู่มันจะอยู่ตรงนั้นเลยมันมันจะอยู่ตรงตรงที่จับของเลยอะตรงพวกดาบเลยอะมันจะมีเลยลองดูลองกดกดดูมีคบเพลิงไหมมีไหมไม่ใช่คุณไม่ต้องกดในนั้นนะกดตรงเนี่ยตรงกดดาบอะพวกพวกมีดาบอะลองกดดูสักจุดหนึ่งพวกกดดาบกดหมัดอะเห็นไหมมันจะมีอะไรหรือเปล่าคบเพลิงมีไหมอ่านั่นไงคุณได้แล้วนะคุณมานี่เลยโอเค
กดจับยัง มันไม่ได้หยุดเธอแล้วขึ้นอ๋อ
มันไม่อยู่ตรงดาบเลยเถียงอีกแล้วคุณผู้ชมดูดิโอ้ผมไม่ได้ให้คุณจับดาบมันจะอยู่
ไม่ จับคนหนึ่ง
มันอยู่ในแถวดาบไงผมเรียกว่ามันเรียกผมผมก็พูดไม่ถูกเนาะมันคือ accessory อ่ะไม่รู้อ่ะกดตรงเนี้ยเออกดตรงนั้นแหละตรงดาบนั่นแหละแถวแถวดาบนั่นแหละโอเคพูดถูกแล้วผมมาคุณนะมั่วคุณนะมึนโอเคขึ้นมาครับเดี๋ยวเราไปทะเลทรายนะคุณผู้ชมก็เป็นเกาะที่ต้องทำด้วยนะครับใครอยากทำตามแฟนผมก็ทำได้เลยนะตอนนี้เนี่ยเออง่ายๆเลยนะครับง่ายไหมที่รัก easy เนาะ
แค่ไปเหยียบ
easy easy จัดเลย ถึงแล้วครับที่รักมาโอเคแฟนออกมาแล้วนี่คนเดินมาตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ปะอ่านี่นี่นี่ที่รักเข้ามานี้ได้เลยประตูแดงอ่านี่แหละที่ลับๆอย่างนี้แหละอ้ามเฮ้ยไม่ใช่โอเคโอเคโทษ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 นี่พวกเรากองฟางมาใส่ตรงนี้เลยเอ้าเร็วๆลงมาลงมาอ่า นี่ครับเข้ามาตรงนี้เลยจะเป็นกองฟางคอไปเผาอ่าเผายัง
อ่ะฮะ เอาแล้ว
เข้ามาดิ
เข้าไปไม่ได้อ่ะ
เอารอรอมันเผาเสร็จก่อนดิอ่านั่นแหละอ่ะกดตรงตรงนี้น้ำนี่ลองกดกดดูแล้วก็มันจะกดมันอันนั้นเลยคบเพลิงเลยจะมันจะอยู่ข้างๆข้างล่างนี่แหละมียังมีแก้วยังลองจับแก้วดูมีไหมเหมือนไฟเมื่อกี้คุณจับตรงไหนล่ะอ่านั่นแหละอ่าคุณเอามานี่แก้วแก้วนี้ต้องไปตวงน้ำมรสิทธิ์นะน้ำไอทิลิสอะน้ำอะไรก็ไม่รู้อะน้ำแบบน้ำอะเออมาตามมาเลยครับไปเกาะน้ำแข็งนะครับผมเราต้องไปเอาน้ำไปให้คนจนๆนะครับผมคุณผู้ชมครับจะอยู่ตรงเกาะนั่นแหละ
ไป
โอเคอ่าโอเค
เฮ้ยเขาจะตกไหมอ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ตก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 ไปลุยเลย สำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับก็เนาะที่รักเนาะจำได้หรือเปล่าที่แบบว่าอ่าผมไปพาคุณไปทำโยรู
จำ
วี ทู อ่ะแต่ก็ขอบคุณเด็กๆเนาะคือเลเวลต้องยิ่มอ่าสองร้อยห้าสิบใช่ป่ะที่รักคือเด็กคอมเมนต์มาไงเออแล้วเราไม่รู้ไงคือตอนนั้นที่รักเลเวลเท่าไหร่นะสองร้อยป่ะ
อืม ผ่านอยู่นะ สองร้อยสามสิบกว่าๆนี่แหละทุกคน
เข้าเข้ามาเข้ามาในนี้เออใช่ประมาณนั้นอ่ะมันเลยไม่ได้เว้ยคุณผู้ชมนั่นแหละเนี่ยคุณจะเห็นน้ำน้ำย้อยตรงนี้เลยเห็นไหมเอาน้ำมาตวงเอานั้นมาตวงอ่ะนั่นแหละมาตวงตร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 งไม่ต้องตรงมากหรอกแค่แบบเอาแก้วนั่นน่ะไปยืนไปตรงน้ำอ่ะอ่าโดนน้ำให้มันโดนน้ำอ่ะได้ไหมดูดูดีๆดูดีๆน้ำมันตกตรงไหนอ่านั่นแหละได้แล้วได้แล้วได้แล้วมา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 
นี่
มานี่โอเคขึ้นมาเลยอ่าขึ้นมาเลยครับเห็นปะ Blox Fruits สนุกไหมที่รักเออ
สนุกมาก
ใช่คุณผู้ชมคือผมแม่งกับเหมือนได้กลับมาเล่นเหมือนเดิมๆแบบผมชอบอ่ะอ่ะกดตรงนี้เลย
เอาให้เขา
ใช่ใช่กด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 คุยเลย
คนกลัว
ให้ให้นั้นมันให้นั้นมันหายไปหายยัง
เออได้แล้วน้ำหายแล้ว
น้ำแก้วหายไปเลยใช่ไหมตรงกดกดดูไม่ได้ใช่ไหมโอเคกดดูไม่ได้แล้วมาตามมาเดี๋ยวเราไปเกาะนะครับผมก็คือเป็นเกาะบาร์กี้นะครับตัวตลกบาร์กี้ขึ้นเรือเลยที่รักกลับมาที่เดิม
เลือกไปฝั่งไหนอ่ะอ๋อโอเคเจอละ
ที่เดิมที่เดิม ถึงแล้วที่รักนี่แหละไอคนที่คุณที่คุณเอาน้ำไปให้เขาอ่ะมันคือลูกแต่เอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นลูกคนนั้นอ่ะเป็นพ่อเข้าใจไหมนี่มาคุยคนนี้กดข้างบนสุดเลยมันจะเขียนว่า thank you อะไรสักอย่างใช่ปะมีไหม thank you
ใช่
อ่ากด เข้าไปอ่านั่นแหละนั่นแหละแฟนผมเสียงกระตุกนะครับเพราะว่าเขาใช้เน็ตโทรศัพท์เนาะคุณกดทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหม
Thank for my เสร็จแล้ว
อ่าโอเคมานี่มานี่มานี่ขึ้นเรือมาคุณต้องไปฆ่าไอ้ตัวนั้นมันเป็นบอสนะแต่มันกระจอกบอสกระจอกกระจอก <laughs> แต่มันต้องขึ้นอย่างนั้นด้วยวะคือโคตรลีลาคุณผู้ชมอาจจะได้เสียงแฟนผมไม่ชัดนะต้องขออภัยแล้วที่รักเนาะเดี๋ยวเราถ้าคุณผู้ชมชอบจริงๆนะ
แล้วก็
อี พี ผมจะทำหลายๆ อี พี แล้วก็ถ้าเกิดแบบคนดูเอ้ยนิยมอะไรเงี้ยผมทำแน่นอนครับผมจะไปซื้อโน้ตบุ๊กให้แฟนด้วยจะถ่ายคลิปด้วยละกันคุณผู้ชมอ่าใครอยากจะดูก็ได้นะครับขึ้นมาเลยครับขอ ห้าพัน ไลค์นะถ้าถึงก็ดีใจด้วยนะครับอ่ะนี่คุณเข้าไปข้างในนี้แล้วคุณก็จับดาบตีคนนี้เลยแปลงร่างด้วยลืมแปลงร่างอ่าแล้วก็จับดาบตีเลยนี่นั่นแหละตีไปปุ๊บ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 กระจอกตายละมาขึ้นมาแล้วก็กลับไปที่เดิมอย่าฆ่าตัวตายนะต้องขึ้นเรือมาโอเค ปึ๊บนั่นแหละนั่นแหละง่ายไหมที่รักภารกิจนี้
ง่ายมากเลยเธอ
ง่ายนะแต่ก็ชิวๆนะสนุกนะเราแบบเหมือนกับเวลาเราว่างๆเราก็มาเล่นกับแฟนอะไรเงี้ยคุณผู้ชมใครมีเพื่อนก็เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยผมแนะนำเลยใครฟาร์มตันแล้วก็ลองสมัครรหัสใหม่แล้วก็ไปเล่นดูสนุกจริงเออมันเหมือนกับเรามากลับมาเดิมๆเลยนะเว้ย loop เดิมอะไรเงี้ยมาที่รักเดินมาเลยไม่ต้องสนใจพวกนี้เดินมาเลยไปคุยคนเดิมเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้ที่รักตรงนี้อ่ะคุยกับตัวเดิมเลยแล้วมันจะให้กุญแจมาลองคุยดูมีกุญแจหรือเปล่าลองดูไอ้ข้างล่างดูมีไหมมีอะไรขึ้นมาไหม
มี
อ่าอ่านั่นแหละกุญแจครับมาตามมาตามมาที่ท่าเรือโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดห้องลับกันอ่าคุณผู้ชมครับก็น่าจะรู้นะห้องลับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วที่ลับๆอ่ะ
<laughs>
โอเคครับโอเค
ไม่
โอเคเด็กดูเยอะอ๋อโอเคครับขอโทษนะครับ ที่รักที่รักว่าไอเรือนี่คือเรือใครวะเรือไอโปเมื่อกี้หรือเปล่า <laughs> กลัวเป็นไอเรือโปเมื่อกี้คุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นที่รักอย่าลืมสุ่มผลกันเดี๋ยวผมจะสุ่มผลกับแฟนก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดวันนี้ผู้ติดขัดเยอะมากขออภัยจริงครับเพราะว่าตัวผมเนี่ยอัดคลิปดองมาเยอะนะครับก็เลยแบบเออเบอร์เบอร์หน่อยในที่รักเข้ามาตรงนี้แล้วเปิดตรงนี้เลยเปิดตรงนี้ได้เลยลองเปิดแต่อย่าเข้าไปนะอ่ะเปิดเปิดได้ยังได้ไหมเปิดได้ยังเข้ามาได้ไหมเฮ้ยระวังระวังที่รักการะวังเห็นในผมแดงไหมแชงคูดแชงคูดที่เธอชอบไม่ใช่อ่ะแชงคูดอ่ะชอบไหมขึ้นมาข้างบน
<laughs> ชอบ
ขึ้นมาข้างบนแฟนผมก็ดูนะครับวันพีชอ่ะมาสุ่มผลเลยที่รักเอาเลยมันนับหนึ่งถึงสามกันแล้วก็บายฟุตบายฟุตกันเรามาดูกันว่าที่รักผมจะได้ผลอะไรนะครับใครจะเกลือกว่าใครใครจะเกลือกว่ากันเอาดิครับรออะไรอู้
เราพร้อมกดแล้ว
กดดีกดดีกดดีเฮ้ยผมไม่วันนี้ดวงดีจริงๆเลยอ้นผลละผลละ
แล้ว หนึ่งสองสาม
เยลลือผลสั้นผมเป็นผลที่แม็กแม็กมาครับคุณได้ผลสั้นอ่ะทิ้งไว้แล้วแต่ใครจะมากินก็กินเธอไม่ต้องก็ได้นะเธอใช้ผลเดิมแหละทิ้งเอาตัวทิ้งไม่ได้
อะไรอ่ะ คนซ่า
มั้ง drop เออ drop นั่นแหละอ่ะ
drop drop คือทิ้ง
drop เลยอ่าโอเคมาเรามาตีตัวนี้ก่อนเธอจะได้ดาบใหม่นะแล้วก็
อ้าว
อี พี หน้าเราจะเริ่มใหม่มา
นี่เพิ่ม เป็นโค้ดน่ากลัวชัวร์
ใช่คุณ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 มาถ่ายปกคลิปผมก่อนได้ปะคุณเลือกแปลงร่างก่อนอ่าถ่ายปกคลิปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมอ่ะคุณมายืนตรงข้างๆผมยืนข้างๆผมอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยืนข้างไว้นะ
เออ
เชิงคูดไม่โคตรเอาเลยว่ะคุณผู้ชมอ่าถ่ายปกคลิปก่อนอ่าอันนี้ก็เป็นปกคลิปเราเอาเดินมาหน่อยเดินมาหน่อยอย่าอย่าเข้าไปใกล้นะเดินมาใกล้ๆหน่อยอ่ะคุณเดินมาใกล้ๆผมข้างๆผมเลยอ่ะพอพอพอจับดาบจับดาบด้วยดาบด้วยอ่าคุณอยู่เฉยนะคุณอยู่เฉยอ่ะอยู่เฉยหันมากี้แหละหันหันมาหันมาเมื่อกี้อ่านั่นแหละโอเคเอาเลยลุยลุยลุยที่รักเอาดิเอาดิเอาดิที่รักจับดาบจับดาบแล้วฟันฟันมันฟันมันนั่นแหละฟันมันนี่นี่เออเออเอ้ยใช้
เร็ว
skill ดาบได้ดิเธอเมื่อกี้เหมือนเธอไม่ใช้เมื่อกี้เออเออเอาดิเฮ้ยแฟนผมเริ่มเซียนเว้ยคุณผู้ชมเราไปดูคลิปแรกนะครับใครไม่ดูไปดูเนาะนี่ได้ดาบใหม่ยังไหนขอลองดูดิเย็ดเนี่ยแหละดาบใหม่เฮ้ยขอขอทานหน่อยขอทานหน่อยเย้แฟนผมได้ดาบใหม่แล้วนะครับผมเป็นไงง่ายไหมอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยเฉยอยู่เฉยเดินไปเดินมาทำไมโอเคก็เรียบร้อยนะครับแฟนผมก็ได้ดาบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา
ไหนจับดิ ค่ะ
อี พี หน้าเนาะที่รักเนาะโอเคไหม
ค่ะมาต่อกัน อี พี หน้า
ใช่อ่ะปิดคลิปดิปิดคลิปปิดคลิป
เดี๋ยวเราจะทำหลายๆ อีพีให้มัน
แล้วคุณจะเดินทำไมอ่ะเมื่อกี้คีมีโนโตะอยู่เลยอ่ะโอ้โหโอ้โห
โอเคค่ะ ก็สำหรับ อี พี นี้เราขอพักไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาชิวๆกับคนดูอีกเนาะ
ครับผมใช่ใช่ครับใช่ครับก็ใครชอบพวกเราสองคนก็อย่าลืมกดไลค์
ใช่ไหม
subscribe และแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันอย่าลืมกดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยเดี๋ยวเราเจอใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมใครยังไม่ได้ซื้อเสื้อเราอย่าลืมไปซื้อเสื้อนะอยากเนาะถ้าลาคลิปนี้เลยไปซื้อเสื้อด้วยด้วยนะครับผมคุณผู้ชมครับบ๊ายบายครับคุณผู้ชมจุ๊บจุ๊บ
บาย
บ๊ายบายครับ